ครับมาดูมะพร้าวอีกต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ออกจั่นก่อนเพื่อนนะครับ แต่ว่าผ่านมาจะ10กว่าจั่นแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยติดลูกนะครับ เคยใส่ปุ๋ยเคมีสูตร8 24 24นะครับ2กำมือนะครับ ก็ ทำให้ มี ติดมา3ลูกนะครับ จั่นนี้ติดลูกหนึ่ง จั่นต่อมาติด2ลูกนะครับ แล้วก็ไม่ติดอีกเลย ล่าสุด ตัวนี้ นะติด1ลูก จั่นล่าสุดสุดๆจริงๆอันนี้คือใส่ปุ๋ยหลังจากที่จั่นแตกแล้วนะครับ ก็เห็นติดประมาณ 6-7 ลูกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดนะอาจจะร่วงก็ได้ ก็เริ่ม ใส่ปุ๋ยนะขี้วัวกระสอบหนึ่ง พิสูจน์ดูนะครับว่าจะ เป็นไปตาม สมมติฐานไหมนะครับแล้วก็จะมีจั่นอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะ นี่ครับกำลังจะแตก นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีจั่นที่ ทยอย ออกนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ด้วย นี่ครับตัวนี้จะออกก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ นะครับไล่มาเรื่อยๆครับตอนนี้ออก4จั่น1 2 3 4ออก อันนี้ติด1ลูกต่อมานะครับ ไล่มาเรื่อยๆต้นนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับแต่ว่าลำต้นไม่ใหญ่มาก ไม่เหมือนต้นนั้นปลูกพร้อมกันนะครับจะ4ปี ตัวนี้ออก ตั้งแต่ต้นปีนะครับ3ปีออกเลยตัวนี้แต่ว่า ผลผลิตที่ได้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ติดอยู่3ลูก นะเกลือก็ใส่นะครับช่วงหน้าฝนเมื่อกี้ก็ใส่ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับประมาณครึ่งกิโล ต่อต้น อันนี้คือต้นที่ติดก่อนเพื่อนแล้วก็ ยัง รอการทดลองต่อไปนะครับก็มี ท่านผู้ชมนะครับบอกว่าคอมเมนต์ให้ใส่เป็น กิโล2กิโลเลยนะครับปุ๋ย8 24 24นะครับแต่ว่า นะเดี๋ยวใส่ขี้วัวก่อนนะถ้าเกิดว่ายัง ไม่ติดอีกนะครับ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยเคมีลองดูนะครับโอเค แต่ว่าอันนี้ให้ เอาขี้วัวไปก่อนเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับ